ไบรตันเนี่ยมีความเชื่ออย่างมากว่าเด็กทุกๆคนมีศักยภาพในตัวเองที่แตกต่าง เราต้องสามารถดึงศักยภาพของเด็กแต่ละคนที่มีความแตกต่างออกมา แล้วเปิดโอกาสให้เขาได้ลองได้เรียนรู้และได้พัฒนาจนกระทั่งเป็นรูปแบบที่ดีที่สุด พอดิฉันได้คุยกับครูใหญ่คือมิสเตอร์ริชาร์ดเคนส์ในสมัยนั้นนะคะ สิ่งแรกที่แกพูดก็คือว่าแกต้องการให้เด็กแต่ละคนเป็น best version ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือเด็กๆที่จบจาก Brighton College ที่อังกฤษเนี่ยเข้า Oxford Cambridge เข้า Ivy League ที่อเมริกาได้เยอะมาก ผลการสอบไม่ว่าจะเป็น A level เอ เอส level ต่างๆ นี้เนี่ยผลการสอบสอบได้ดีมาก เราเอา Brighton College มาที่ประเทศไทย แล้วความสำเร็จแบบนั้นจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยได้จริงหรือเปล่า แต่เท่าที่ผ่านมาเกือบ สิบ ปีนี้เนี่ยเราก็พบแล้วว่า Brighton College ที่อังกฤษสามารถมากำกับดูแลกระบวนการเรียนการสอนที่ Brighton ที่กรุงเทพที่เราเปิดไปแล้วแห่งแรกที่กรุงเทพกรีฑาเนี่ยค่ะจนเด็กๆมีผลการสอบที่ดีจริงๆ ต่อเนื่องกันมาแล้ว แล้วก็สามารถที่จะจบจาก Brighton College ที่กรุงเทพกรีฑาแล้วก็ไปเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้ ก็เป็นตัวพิสูจน์ว่า Brighton สามารถเอาโมเดลที่เขาทำที่อังกฤษ แล้วเข้ามากำกับดูแลทั้งครูใหญ่ทั้งครูผู้สอนให้เกิดความสำเร็จขึ้นที่ประเทศไทยได้ ที่เซนต์สตีเวนใช้คอนเซปต์ของ learning by doing เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติด้วยการทำจริงๆ กระบวนการที่จะคัดเลือกครู ให้ครูเป็นผู้ที่สร้างแรงจูงใจให้เด็กๆสนใจแล้วก็อยากเรียน โลกเราวันนี้เป็นโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก มีความท้าทายมากมาย เด็กๆที่จะโตขึ้นเป็นผู้นำในอนาคตจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต แล้วก็สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง สองสิ่งที่ต้องประจวบกันนะคะ อันแรกก็คือเรื่องของโรงเรียนอาคารเรียนสถานที่เรียนที่จัดให้เด็กๆได้มีโอกาสเรียนรู้ทั้งในห้องเรียน แล้วก็เรียนรู้ในการออกมาสังคมร่วมกัน แล้วก็ต้องเป็นสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยแน่ๆ ภายใต้การกำกับดูแลของครูผู้สอนนะคะ ที่มีความเข้าใจเด็กๆแต่ละคน สิ่งสำคัญในการเลือกโรงเรียนที่เหมาะสมกับเด็กๆนะคะ สิ่งแรกก็คือเราต้องเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องการอะไรนะคะ บางคนอาจจะต้องการการเรียนที่สบายๆสำหรับลูกๆ โดยเฉพาะช่วงที่จะจบแล้วก็ไปเรียนต่อในรั้วมหาวิทยาลัย บางคนอาจจะต้องการให้ลูกเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ข้อแรกคุณพ่อคุณแม่ต้องดูก่อนว่าต้องการอนาคตให้กับลูกตัวเองอย่างไร แต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าโลกของเราปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตต้องเป็นคนที่มี learning agility มีความสามารถในการเรียนรู้ใหม่ๆได้ตลอดเวลาตลอดชีวิตนะคะ เป็นคนที่เข้าสังคมกับคนได้ เป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่ช่างสงสัยมองหาคำตอบ นอกจากความสงสัยที่เราเรียกว่า curiosity แล้วเนี่ยพอเข้าไปหาคำตอบแล้วเขาเข้าใจมากขึ้น เขาจะมีความมั่นใจที่สุดก็คือต้องมี culture of kindness นอกจากส่วนที่เป็นอาคารเรียนในห้องเรียนสถานที่ที่เด็กๆได้มีโอกาสที่จะมาเล่นด้วยกันแล้วก็เข้าสังคมกันแล้วเนี่ยโรงเรียนก็ยังมีเรื่องอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดห้องดนตรีมี auditorium ที่ทำให้เด็กสามารถที่จะไปแสดงบนเวทีใหญ่ๆสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงการแสดงละครต่างๆนานาแล้วก็รวมไปถึงทางด้านกีฬาที่นี่ก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำมีสนามฟุตบอลมีจิมเนเซียมที่เด็กๆจะได้เล่นกีฬาหลากหลายชนิดนะคะการพัฒนาเด็กเนี่ยต้องไปพร้อมๆกันทั้งทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจทางด้านความรู้ความสามารถที่จะพัฒนาทักษะของเด็กๆให้เป็นผู้ที่สามารถที่จะเรียนรู้เองได้ตลอดชีวิตต่อไป